วันนี้พามาดู Buffalo Trap Bar เขามีคอนเซ็ปต์ว่าเป็นบาร์ที่แย่ที่สุดในกรุงเทพ อยู่ MRT ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ทางออกที่ 4 ค่ะ เดินจาก MRT มาถึงร้านแค่ 3 นาทีเท่านั้นเอง มาถึงหน้าร้านนะ บรรยากาศเหมือนร้านเหล้า แต่พอเปิดร้านเข้าไปอ่ะ มันก็เหมือนร้านเหล้าจริงๆนะ ดูเมนูก่อนเลยว่ามีอะไรให้กินบ้าง เออ ราคาไม่แรงก็เลยสั่งมาหมดทุกอย่างเลย ดูของที่สั่งวันนี้นะ ก็จะมีราเมงที่เป็น signature เขาโอริโอทอด chilli fry เขาบอกว่าเขาทำซอสเองด้วยนะ เบอร์เกอร์2ชิ้น 69 บาทเอง ราเมงที่เสิร์ฟในแก้วเบียร์ แล้วตบท้ายด้วยเครื่องดื่มที่เป็นโยเกิร์ตโซดา เขาทำมาจากน้ำมะพร้าวนะ อันนี้ไม่เคยเจอเลย ชอบร้านนี้นะ เพราะว่าเขามีแคมเปญเพื่อสิ่งแวดล้อม เส้นสดทำเอง ขนมปังไม่เคยแช่แข็ง โยเกิร์ตโฮมเมด ซอสทำเอง ชีสหมักจากธรรมชาติ ทุกเมนูสดใหม่ ร้านเนี้ยเขาไม่มีตู้เย็นด้วยนะ นี่ชอบแม้กระทั่งแตงกวาดองที่เขาใส่ในเฟรนช์ฟรายอ่ะ เพราะว่ามันอร่อยมาก มันเป็นแตงกวาไทยไม่ใช่แตงกวาญี่ปุ่น แล้วเขามีให้ซื้อกลับบ้านด้วยนะ ตอนนี้เขามีประกวดภาชนะและช้อนส้อมที่แย่ที่สุดด้วยนะ นำช้อนส้อมและภาชนะของคุณมาเอง แท็กร้านแล้วก็แฮชแท็ก Buffalo Trap Contest ผู้ชนะได้กินฟรีไปจนตายเลย และนี่ก็คือภาชนะที่ฉันเอามาจ้า มาสู้กันเลย